เล่นน้ำบ่นี่เอ้ย กลัว แม่เปิดน้ำบ่นี่ เร็ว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  เปิดน้ำแล้ว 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 ไปผุ่น สายยางอยู่ผุ่น ไป แล่นผุ่น ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งดู อยู่ไส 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 เอาขึ้นมา สายยางเอาขึ้นมา เร็ว มึงอาบบ่น้ำนี่ มา แม่อาบน้ำให้นี่มา <laughs> อาบบ่ มึงอาบบ่น้ำ ละ โอ๊ย มันสิสมัครนั่นน่ะ เขาดัง เดี๋ยวแม่หดผักก่อนนะ แม่อาบน้ำให้ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย บักสาคูหมาน้ำ สาคูหมาน้ำ เอามา เอามา มา แม่หดให้เร็วๆ เร็วๆ เอาเร็ว มันฮ้อน เร็วๆ เร็วๆ เร็ว แม่ต้องเอากะละมังมาไว้นี่ให้มันเล่น อุ๊ย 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 แล้วแม่นกินหรือแม่นเล่นก่อนนะนะ อุ้ย หน้ามึน มันสิเข้าดังแม่ลูก แม่หดผักก่อนมึง แม่หดผักก่อนเนาะ เดี๋ยวอาบมาให้ แม่หดผักก่อน อย่ามากวน อย่ามา <laughs> นั่น น้ำเข้าตาเห็นบ่บัดนี้ อย่าไปเล่นสายยางเด้อ นั่น อย่าเฝ้ากวน แม่หดผักก่อน โอ้ เอา ยายเอิ้นมันไปแน่เนี่ย ยาย มันบักหน้ามึนไปแน่นี่ <laughs> เออ นั่น ตายบ่บัดนี้ สมัครน้ำ นั่น นั่น ดื้อเกิน เอา เอา บักหมาบ่ บักหมาบ่ หมาบ่ ย่านน้ำ หดมันจะแท้มันก็ย่านเด้แม่ มันบ่เอาเด้ แต่ให้มันลงเล่นเอง มันลงอยู่ มึงมัน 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 อื้อ ตั้ง อัน บ่แล้วเป็นดอกหดผัก <laughs> ตายแล้ว มึง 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 ออกไปก็ออกไปก็ แม่หดบักพริกต้นพริกก่อนนี่เร็วๆ นั่งลงก่อนวะ นั่งลงวะ นั่น บ่มีแล้ว หดผักมานี่ บ่มีแล้ว กวน อี กวนอย่างเดียวนี่ อันมึง มึง หดใส่มัน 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 เอาละเอาละเอาละ เอาละมันจะเป็นหวัดลูก ละ มันเป็นแต่สร้างแต่เลยเนอะ เอาแล้วอาบน้ำฝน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 เลยฝนตกฝนตกฝนตก นี่ บ่แม่นมันนั่นมันสำขนมันได้แม่นั่นน่ะ มันบ่แม่นขี้ตมเด้นั่น พูดแต่น้ำขานขี้ตมอยู่นั่น ไปเล่นบ่แหนแดงแม่น่ะ หืยผ้าสิขาด ห้ามไปลงบ่อน้อยแหนอีกนะ อยากอาบมาอาบในกะละมังนะแม่เปิดไว้ให้ เอาละพอแล้ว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 ครับพอแล้วครับ พอแล้วครับพอแล้วครับ พอแล้วครับ